มีแม่เลี้ยงเดี่ยวโมโหมากเมื่อครูโทรมาแจ้งว่าลูกดูหนังฮอตเหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองหางโจวนะประเทศจีนนะคะเขามีกฎว่าห้ามเด็กๆเนี่ยนำมือถือเข้ามาที่โรงเรียนแต่ว่าเด็กชาย A เนี่ยอยู่ชั้นม.1 นะคะเขาก็เอาโทรศัพท์มาแล้วก็มานั่งเล่นเกมนะคะพอคุณครูเห็นคุณครูก็เลยยึดเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่จะต้องหาเลี้ยงลูกด้วยตนเองนะคะแล้วก็ฐานะด้านการเงินของเขาก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่ในตัวเมืองนะคะเพื่อที่จะได้มีเงินมากขึ้นนะเขาก็เลยปล่อยให้เด็กคนนี้เนี่ยได้อยู่กับยายเขาก็เลยเกิดความรู้สึกงงว่าลูกของเขาเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมันเพิ่งจะพังไปแล้วเขายังไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเลยเกิดอะไรขึ้นลูกเอาโทรศัพท์มาจากไหนนะคะแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วเขาก็รับทราบว่าลูกของเขาเนี่ย ไปเล่นเกมนะคะก็มีการตักเตือนลูกพอหลังจากนั้นต่อมานะคะ คุณครูก็โทรมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเด็กชาย A เนี่ยแอบดูหนังฮอตนะคะเธอก็เลยรีบจองตั๋วกลับบ้านเลยด้วยความแปลกใจว่าลูกของเธอเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือมายังไงนะคะแล้วก็ลองไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกถึงมาแอบดูหนังฮอตได้นะคะก็กลับไปถึงบ้านนะคะลูกของเขาเนี่ยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่พอดีมีกล่องโทรศัพท์เนี่ยวางอยู่ใกล้ๆด้วยเนี่ยก็แสดงว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขามีการซื้อโทรศัพท์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วโทรศัพท์ถูกครูยึดไปแล้ว2เครื่องแล้วนี่เป็นเครื่องใหม่ ที่เขาซื้อขึ้นมาเองนะคะแสดงว่าเขาจะต้องเอาเงินจากส่วนไหนอาจจะเป็นเงินส่วนค่าขนมก็เลยโมโหนะคะต่อว่าลูกของเขานะคะนะว่าลูกอยู่ไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่มีโทรศัพท์ลองฟังดูคำตอบของเด็กนะคะ ผมเสียใจมากที่ต้องอยู่กับยาย นอกจากไปโรงเรียนแล้วแม่ยังโทรหาผมนับครั้งได้ พูด 2-3 คำแล้วก็วางสายไปผมก็เลยมีโทรศัพท์เป็นเพื่อนพอแม่ได้ยินดังนั้นนะแม่ก็เลยร้องไห้นะคะแล้วก็เขาเลยตัดสินใจทันทีนะคะว่าเขาปล่อยไว้ไม่ได้ละเพราะว่าลูกเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะเขาจะย้ายมาถึงแม้ว่าจะได้เงินน้อยนะคะแล้วช่วงบ่ายของวันนั้นน่ะเขาก็เลยไปหาคุณครูนะคะแล้วก็ขอโทรศัพท์คืนมา2เครื่องนะคะแล้วเขาก็มาเช็คประวัติว่าเด็กๆเขาดูอะไรบ้างนะคะผลปรากฏว่าเด็กเขาดูเรื่องเพศแล้วเขาศึกษาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็นอย่างไรนะเพราะเขาไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้นะคะแล้วเธอก็เลยเข้าใจว่าลูกเธอเนี่ยกำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแล้วเธอยังไม่ได้สอนเรื่องเพศให้กับลูกเลยนะคะ พอหลังจากที่เธอตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้านเธอก็ให้เวลาลูกเธอมากขึ้นนะคะ แล้วก็เธอก็เลยไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเพศเอาให้ลูกศึกษาให้ลูกอ่านนะคะแล้วเธอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาแม่ได้ในทุกๆเรื่อง เหมือนเขาหน้าแดงนะคะเขาก็อายนะแต่ว่าเขาก็พยักหน้านะคะก็เลยพาลูกไปเล่นออกกำลังกายไปเล่นกีฬาเขาชอบนะคะ ทุกคืนก็ใช้เวลาพูดคุยกันว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาไปเจออะไรจากที่โรงเรียนมาบ้าง ก็ทำให้ลูกกับแม่เนี่ยมีความสนิทกันมากขึ้นนะคะ คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าเรื่องเพศศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ มันจะช่วยทำให้เข้าใจแล้วก็เคารพร่างกายของตัวเองได้นะคะ งั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือว่าเราจะต้องสอนเรื่องเพศศึกษาให้ลูกตั้งแต่ตอนก่อนที่เขาจะเข้าสู่วัยรุ่นน่ะนะคะ มันก็จะทำให้เด็กเขาได้เตรียมการที่ตรงนั้น แล้วก็เราสอนเขาเหมือนกับเราสอนวิชาการแบบทั่วๆไปอะค่ะ พอเวลาเราสอนอะเราไม่ต้องอายนะคะ เพราะว่าถ้ารู้สึกเราอายมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กอายมากขึ้น ก็เราก็สอนเหมือนเรื่องปกติทั่วๆไป ทำหน้าแบบเฉยๆนะคะ แล้วก็สอนเขาว่าสมมติว่ามันมีเหตุที่ว่าจะต้องมีแฟนวิธีการป้องกันที่ไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ป้องกันติดโรคมา หรือการใช้ยาคุมกำเนิดต้องสอนเขาในทุกๆเรื่องนะคะ ที่เราสอนอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการสนับสนุนให้เด็กไปมีเพศสัมพันธ์นะไม่ใช่ แต่เราสอนเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะสามารถที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ งั้นเราจะต้องป้องกันเขาจะได้ไม่มีการเกิดการตั้งครรภ์ก่อนเวลาอันสมควรนะคะ หรือไปติดโรคมานะคะ หรืออยากจะฝากผู้ปกครองนะคะว่าการที่ว่าลูกเป็นวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยที่ลูกเขาอยากจะรู้เรื่องเพศ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับคำปรึกษาจากเรานะคะเขาก็อาจจะไปปรึกษาเพื่อน หรือว่าไปดูจากในเว็บไซต์ต่างๆ งั้นเพื่อนๆจะต้องให้เวลากับลูกๆนะคะ ในการที่จะสอนเรื่องนี้ให้กับเขานะเพื่อเขาจะได้มีความรู้แล้วก็มีการป้องกันตัวได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นการแสดงออกทางด้านอารมณ์ของตัวเองได้อย่างเหมาะสม ยิ่งถ้าวัยรุ่นแล้วเนี่ยควรที่จะให้เขาไปออกกำลังกาย เพื่อจะเป็นการระบายความรู้สึกทางอารมณ์ของเขาได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วสิ่งหนึ่งถ้าเกิดว่า ลูกๆเข้าห้องน้ำนานๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่ว่าเขาจะต้องมีการช่วยเหลือตัวเองอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ต้องไปดุด่าหรือว่าอะไรเขานะเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาเป็นเรื่องปกติดีกว่าเขาไปทำอย่างอื่นนะคะ